ย้อนแสงขนาด อืม เต็นท์เราเอามาแล้วเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เฮ็ดโครง แต่ว่าเต็นท์ซื้อมาแต่เมื่อวานบ่ได้ อั่น เฮ็ด มาหยิบใหม่มื้อนี้ แม็กหยิบเอาเลยบ่
นี่ตะปูมันนั่น แบบว่ามันไหลคือ มันจะเป็นมาถือคือก่อน
เออ
นี่ต่อจนฮอดเชียว
มันสิได้เอาซุมนี้ออกนี่
อืม
หม้องจอดซาเล้งเราสิเสร็จสมบูรณ์แล้ว <laughs> นี่แล้วก็เอาซาเล้งไปจอดฟาบเข้าหั้นก็ได้แล้วตอนนี้อะ
โอเค
นั่นไง
เอาไว้นำ
แค่นี้ก็จอดได้แล้ว พอบังฝนซื่อซื่อ มุงแล้วก็เคลียร์เศษออกตั่วบัดนี้ เราสิได้เอาซาเล้งมาจอดแล้ว แต่ยังเหลืออยู่ฝั่งพู้น เดี๋ยวจะซื้อเต็นท์ผืนใหญ่มาใส่อีก เมื่อวานได้แต่เต็นท์ผืนน้อย สิได้ขนเศษไม้เศษสังกะสีออก มันสิเหลือหม้องหั้นอีก
งาน เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ซาเล้งขี่ชะแวบเข้าไปได้เลย ดูดีแบบเรียบง่าย เรียบง่ายแบบดูดี